เมื่อวันที่ 22 มีนาคม สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัย จัดอบรมเชิงปฏิบัติการสื่อสารมวลชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ณ ห้องประชุมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย เพื่อสร้างเครือข่ายในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และการประชาสัมพันธ์ให้กว้างขวางมากขึ้น โดยมีนายศรชัย ศรีสถาน ประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัยและคณะ ได้บรรยายพิเศษให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเขียนข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์เชิงรุกผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เทคนิคการถ่ายภาพ ถ่ายวีดิโอเพื่องานประชาสัมพันธ์ และฝึกปฏิบัติการให้กับสื่อมวลชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์ภาคราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเอกชน ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัยจำนวน 50 คน ในการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์จังหวัด กลุ่มจังหวัด และนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาล ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง ก่อให้เกิดการรับรู้ เข้าใจ เชื่อมั่น สามารถนำไปใช้ประโยชน์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และก่อให้เกิดความร่วมมือกับภาคราชการ ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน